วันนี้มีสูตรลาบเป็ดมาแจกกันครับพี่น้องครับสำหรับใครที่อยากจะทำลาบเป็ดให้แซ่บให้อร่อยตามครัวบิ๊กสุรินทร์วันนี้มี FC เรียกร้องกันมาเยอะว่าอยากให้ทำลาบเป็ดอยากให้สอนทำลาบเป็ดหน่อยครับเมื่อเราได้เป็ดมาแล้วเราก็จะทำการแยกเนื้อออกจากกระดูกนะครับเราจะสับแบบนี้เลยแล้วก็จะทำการแยกหนังออกนะครับเราจะนำหนังไปต้มหรือพี่น้องจะเอาไปเจียวก็ได้นะครับในส่วนนี้ผมจะทำการต้มเครื่องในแล้วก็หนังไปด้วยกันมัดแบบนี้เลยครับพี่น้องครับใช้ตะไคร้มัดนะครับในส่วนของกระดูกที่ผมแยกออกจากเนื้อแล้วผมก็จะทำการต้มแซ่บแหละครับพี่น้องครับเครื่องต้มแซ่บก็เป็นเครื่องต้มยำทั่วไปนะครับข่าตะไคร้ใบมะกรูดครับหนังที่ผมแยกหรือว่าเป็นส่วนของไขมันผมก็จะเอามาเจียวแบบนี้ครับผมจะเอาข่าตะไคร้หอมแดงกระเทียมแล้วก็พริกแห้งมาคั่วแล้วผมจะเอาไปโขลกเป็นพริกลาบนะครับพี่น้องครับ เครื่องที่เราเอาไปคั่วเมื่อสักครู่ได้ที่แล้วครับพี่น้องครับเราก็จะเอามาโขลกให้แหลกเลยนะครับเพื่อที่เราจะเอาเก็บไว้ใส่ลาบเป็ดแล้วก็ใส่ต้มยำต้มแซ่บไปด้วยนะครับหลังจากนั้นเราก็จะทำการรวนเนื้อเป็ดที่เราสับเสร็จแล้วครับหนังที่เราต้มสุกได้ที่กับเครื่องในต่างๆเราก็จะเอามาซอยเล็กๆตามใจชอบเลยครับเราจะใส่ลาบไปด้วยกันเลยนะครับพี่น้องครับ เตรียมทุกอย่างเสร็จสับแล้วเราก็จะนำเครื่องที่เราคั่วเมื่อสักครู่นะครับที่เราโขลกแหลกแล้วมาใส่เลยครับตามด้วยข้าวคั่วแล้วก็พริกป่นหน่อยแล้วก็มะนาวครับอันนี้เป็นการปรุงรสตามใจชอบเลยครับชอบเปรี้ยวชอบรสจัดหรือไม่ชอบเผ็ดก็ไม่ต้องใส่พริกป่นก็ได้นะครับเพราะเครื่องที่เราคั่วแล้วเอามาโขลกนั้นมันมีพริกอยู่แล้วจากนั้นก็จะเป็นหอมแดงนะครับผักชีต้นหอมต่างๆนะครับใส่ลงไปเลยครับแล้วก็ทำการโคเลโคเลลาบให้ทุกอย่างเข้ากันนี้เลยครับเสร็จแล้วล่ะครับสำหรับเมนูลาบเป็ดของเราครับยังเหลือต้มนะครับ ต้มเป็ดต้มแซ่บของเราเปื่อยได้ที่แล้วเราก็จะเอาเครื่องที่เราคั่วและโขลกเมื่อสักครู่นะครับเขาเรียกว่าพริกลาบนะครับเอามาใส่เลยครับเพื่อความนัวและความหอมของต้มแซ่บของเราครับจากนั้นปรุงรสด้วยผงชูรสตามด้วยน้ำปลาแล้วก็บีบมะนาวลงไปครับที่จริงเราจะไปปรุงในถ้วยเลยก็ได้นะครับตามใจชอบครับหลังจากนั้นก็ใส่นี่เลยครับโหระพาต้นหอมผักชีลงไปครับเป็นอันว่าเสร็จแล้วครับสำหรับต้มเป็ดหรือต้มแซ่บเป็ดของเราครับนำไปกินกับคู่กับลาบเป็ดมันเข้ากันมากครับพี่น้องครับเป็นเมนูที่เป็นทั้งกับข้าวและกับแกล้มวันนี้ผมเอามาฝากกันแล้วนะครับสำหรับที่เรียกร้องกันมาว่าอยากให้สอนทำลาบเป็ดนะครับ รอบดึกยั่วๆจ้า นี่ผมมีอันนี้ด้วยผมมีพริกทอดเห็นไหมลาบเป็ดบิ๊กสุรินทร์ครับนานๆที อืม
ก่อนไปจัดก่อน
ผักกาดกินกับลาบเป็ดไม่รู้เข้ากันไหมลองดู
อืม
ยอดมะกอกอ่ะ ก็เลย ต้นร้อน ต้มเป็ด โล่งคอ ใครอยากรู้สูตรก็
สุดยอดครับ
ไปดูคลิปเต็มได้นะครับ